เคยไหมที่รู้สึกเหมือนชีวิตมันวุ่นวายเกินไป เหมือนมีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะแยะไปหมด จนหัวหมุนไปหมด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องธรรมะง่ายๆ สบายๆ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับความวุ่นวายในใจ และค้นพบความสงบได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะโกลาหล หลายคนอาจจะคิดว่าธรรมะเป็นเรื่องของคนแก่ หรือเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่จริง ๆ แล้ว ธรรมะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ เป็นเหมือนเครื่องมือที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราอยู่กับตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างมีความสุขมากขึ้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้ธรรมะจากพระมหาโมคคัลลานะ หนึ่งในพระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า ผู้เลื่องลือในด้านฤทธิ์และปัญญา แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือขั้นเป็นแบบอย่างของการฝึกฝนตนเองให้พ้นจากความทุกข์ พระมหาโมคคัลลานะสอนเราว่าความทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ในใจเรานี่แหละ แล้วเราจะจัดการกับความทุกข์ในใจเราได้อย่างไร ประการแรก สติ รู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไร จะคิดอะไร จะรู้สึกอะไร ให้เรารู้ตัวอยู่เสมอ เหมือนมีไฟฉายส่องเข้าไปในใจเรา คอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรารู้ตัวว่ากำลังคิดลบ กำลังหงุดหงิด กำลังโกรธ เราก็จะสามารถหยุดมันได้ทัน ประการที่สองพิจารณาความไม่เที่ยง ทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยง เราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไป ประการที่ สาม เมตตา ให้ความรักและความเข้าใจกับตัวเองและผู้อื่น หลายครั้งที่เราใจร้ายกับตัวเองมากเกินไป เราคาดหวังสูง เรากดดันตัวเอง เราตำหนิตัวเอง ลองเปลี่ยนมาให้ความรักและความเข้าใจกับตัวเอง เหมือนที่เราให้เพื่อนสนิทสักคนสิ แล้วชีวิตจะเบาขึ้นเยอะเลย ประการที่ สี่ อยู่กับปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งที่เราทำได้คืออยู่กับปัจจุบันทำทุกวินาทีให้ดีที่สุดทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ แล้วเราจะพบว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ที่การที่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณได้ฝึกสติแล้วหรือยัง คุณได้ให้ความรักและความเข้าใจกับตัวเองแล้วหรือยัง จำไว้นะครับว่าใจที่สงบคือใจที่แข็งแกร่งที่สุด